เบื่อแต่ป้อหนานเบื่อเนาะ
เออ หยังล้ำเหลือม
ป้อหนาน
หยัง
คือประเดี๋ยวเนี่ยผมข้องอกข้องใจกับเมียผมนี่กะ มันทวงบุญคุณกับผมนะ ว่าผมจะต้องเลี้ยงดูมันไปตลอดชีวิต และผมต้องเลี้ยงดูมันนี่นะเงินเดือนออกมาต้องหาขึ้นมันเดือนหมื่นเดือนหมื่น
โอ้
ฐานะที่มันมีบุญคุณมันว่าผมกินนมมันตลอดชีวิตอีหวะ แล้วมันว่า บุญคุณแม่เนี่ยก้านบุญคุณเมียบุญคุณแม่มันว่ากินนมแค่บ่ถึงปีแต่บุญคุณมันอะ บุญคุณเมียเนี่ยกินตลอดชีวิต พาปะนั้นแล้วมันจะแต้ก็หาเนี่ย
ขอไปเจอมันเตอะ
เออ
เมียเมียเมียนี่นะขอเตอะ
เออ
ตายเป็นพีนีเป็นเปิ้นนะกะโอ้ จะบอกคือ
อืม
แล้วลุงตายไปนะ ตองห่อข้าวยังตันเหลืองก่อนจดมีไม้โผล่ไม่ละกะ
แล้วมันจะเอาไผ
ก็ไอ้คนส่งน้ำแข็งนะกะลุงสำคัญน่ะ
อ้อ โวยขนาดนั้นเลยอะ
วัดโธ
แล้วปะนั้นผมมาข้องใจที่ว่า มันมีบุญคุณที่มันให้ผมกินนมตลอดชีวิตเนี่ยปะนั้นผมกินนมมันอ่ะมันแต้ก็อ้อบุญคุณเนี่ย
ล่ำเลนี่ลุงได้กินนมมันแตกอะ
อันกินนี่กินแล้วมันจะเกี่ยวกับบุญคุณกอ
แล้วน้ำนมเมลุงมีวะ
เออ
เออ
บะหมี่แล้ว
เออ
เออ
แล้วลุงแค่หูว่าตึงวานนี่ลุงกินอย่าง
เออเนาะน้ำนมบะหมี่แล้วดูดกินอย่างเออกินอย่างปะนั้น
ก็น้ำลายตกเก่านะกะโม่กะ
โอ
เออหูเรื่องหูแล้วไปดีกว่า
้ เป็นวันถึงวันที่กินน้ำลายตัวเก่า มันก็
ก็ลื่นกับน้ำลายตกเก่ายังจะไปชดเชยมันอยู่อ่ะ
โอ้แต่ปะนั้นอู้ถูก